สำบายดีบ่ครับพี่น้องครับ ตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่1พฤษภาคมก่อนอื่นนั้น ผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับ
ขอประทานอภัยครับ ประกาศเรื่องการออกรางวัลผลหวยลาวพัฒนาระงับการจำหน่ายและเลขรางวัลสลากพัฒนาในวันจันทร์ที่1พฤษภาคม เนื่องจากเป็นวันแรงงานสากลครบรอบ 137 ปีครับ ขอประทานอภัยด้วยนะครับ